คุณลูกคุณแม่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะฮะ ข้อเข่าเสื่อมมีอุบัติเหตุเมื่อ16ปีก่อนเหมือนกัน ใช่ไหมฮะ
7 ปี
อ๋อ6ปีก่อน 6-7 ปีก่อนนะฮะเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นฮะตอนนั้น
ค่ะ ก็ขับมอไซค์ล้มอะค่ะ
อืมล้มเอง
ล้มเอง
อันนี้ขี่เองล้มเอง
จ้ะฝนตก
แล้วกระแทกข้าง
แทกข้างซ้ายค่ะสะโพกซ้าย
สะโพก
ล้าวอะค่ะประมาณสักสี่ปีเนี่ยค่ะ
อืม
มันรู้สึกปวดอะค่ะ มันจะปวดจะขาดสะโพกเดี๋ยวเสียวเดินนะคะ
ที่สะโพก เดินแล้วจะแป๊บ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 
ใช่ใช่จ้ะ
ไปหาหมอไหมฮะ
ก็ ไปหาหมอค่ะหมอก็เอ็กซเรย์ดูก็ไม่เป็นอะไรอะค่ะ มันก็ยังไม่เป็นอะไรมากอันนี้ก็กินยาแก้ปวดไปเรื่อยๆเสร็จแล้ว
อืม
พออยู่มาอยู่มามัน หัวเข่าอะค่ะหัวเข่ามันจะขัด เดินแล้วจะขัดแล้วก็จะมีเสียงดัง
คนละข้างกับฝั่งโน้น
ใช่ค่ะหัวเข่าข้างฝา
อ่า อ่าฮะ
เราก็คิดว่ามันคงจะ เจ็บข้างนี้แล้วก็มาใช้หัวเข่าข้างนี้มาก มันก็เลยออกเสียงดังๆแล้วก็ขัดมาตลอด
เกี่ยวกันไหมฮะอาจารย์ศิริวัลฮะ ล้มข้างซ้ายแล้วมาเจ็บเข่าขวา จะเกี่ยวเนื่องกันไหมฮะ
ไม่ มันอาจจะเป็นว่าเขา น้ำหนัก
อืม
นะคะน้ำหนักตัวอันนึงแล้วก็การเจ็บอีกข้างนึงแล้วก็มาใช้อีกข้างนึงมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เข่าข้างนั้นน่ะ
ก็เป็นไปได้
ถูกใช้งานมากขึ้นเนี่ยค่ะ
ทำงานหนักขึ้น อ่า
ก็เลยเกิดภาวะข้อเข่าอักเสบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วคุณหมอบอกว่ายังไงฮะไปหาหมอไหมฮะ
ก็ไปหาหมอค่ะแต่ตอนนั้นหมอยังไม่รู้ว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมนะคะก็
อ่า
ไปเอายาโรงพยาบาลกินมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เป็นปีๆก็ไปเอายาโรงพยาบาลแก้ปวดเข่ามากินอยู่งั้นนะคะ
อืม
กับยาแก้ปวดกับแก้อักเสบอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ พอหนักเข้าหนักเข้ามันปวดมากขึ้นมากขึ้นบวมค่ะจากเริ่มบวม
บวมไหมฮะ บวม อืม
ก็ไปหาหมออีกบอก
ข้างเดียว
ข้างเดียวค่ะ
อ่าฮะ
แต่นี้มันมาปวดมากกว่าสะโพกแล้วอะค่ะ
สะโพกลืมไปเลยมาที่หัวเข่าแทน
หัวเข่าเนี่ย จ้า ค่ะ โอ้โหไปโรงพยาบาลทำไงก็กินยาอะไรก็ไม่หายปวดไม่ไปแล้วโรงพยาบาลไปคลินิกดีกว่ายาดีกว่ามั้งเนี้ย
อืม
ก็ไปคลินิกค่ะ
คิดเอาเอง
คิดเอาเองไปคลินิกเอ้ามัน เงินเยอะเนาะเขาก็ต้องให้ยาดีมา
อ่า
ก็คิดอย่างนั้นพอไปคลินิกกันแล้วไป2 ครั้ง3 ครั้งแบบกินหมดไป2 เดือนแล้ว
อืม
แล้วก็มาใหม่เอาอีก2 เดือนก็ยังไม่หายหมอคลินิกบอกอาทิตย์หน้าผ่านะ โอ้ยไปใหญ่เลย
หมอก็บอกอีกว่าผ่า
ค่ะ รู้จะหลบไปไหนแล้วตอนเนี้ย
โดยวิธีการรักษาอย่างนี้เนี่ยจะทำให้หายขาดไหมฮะ
หมายถึงยังไงคะการเปลี่ยน
การเปลี่ยนข้อเข่า
หายขาดนี่ก็คือ หลังจากก็ยังคุยกับอาจารย์นำไพบอกว่าก็คือ ตอนผ่าเนี่ย หลังผ่าแล้วมันก็จะมีอาการเจ็บปวด คือปกติเราจะปวดมากอยู่แล้วแต่มันจะค่อยๆปวดมาทุกวันทุกวันทุกวัน
อืม ทุเลาไป อ่า
แต่พอเราผ่าปุ๊บเนี่ยเหมือนความปวด มันมารวมกันทีเดียวก็คือเจ็บปวดอาจจะเจ็บปวดมากตอนผ่าหรือว่าหลังผ่าสัก
ระยะหนึ่ง
อาทิตย์ 2 อาทิตย์3 อาทิตย์ก็แล้วแต่
อืมอืม
จะปวดมากเลยหลายคนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
เพราะมันเป็นของแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็จากความปวดก็จะค่อยๆลดลงลดลงจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งซึ่งโอเคร่างกายเรายอมรับและโอเคละไม่มีอะไร
ครับ
ความปวดนั้นก็จะหายเป็นปลิดทิ้งไปเลย
อืมคือค่อยๆปรับ
ก็คือมันไม่มีอะไรแล้วตรงนี้มันเป็นของปลอมไปหมดละ
ครับ
มันก็จะไม่มีอาการที่จะมาอักเสบอะไรได้เพราะมันไม่ใช่เนื้อเยื่อ
อ่า ครับ
นะ
ครับ
มันเป็นโลหะซึ่งก็จะไม่ปวดอีกละ
แต่ทุกคนก็ไม่ค่อย <laughs> บางคนไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยกล้าตัดสินใจนะฮะว่าเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะปวดไปอีกนานแค่ไหน
จะ ใช่ค่ะ
แต่เคยถามหมอนะคะว่าถ้าเกิดผ่าแล้วจะดีไหมหมอ
อืม
ถ้าดีจะผ่าเขาบอกว่า50-50นะ
คุณหมอทุกท่านไม่มีใครกล้ารับประกันครับ
ค่ะเขาบอกถ้าผ่าไปแล้วถ้าเดินไม่ดีกระดูกไปยังไงก็ผ่าออกถึงดี10 ปีก็ต้องผ่าออก
ครับ ไม่มีคุณหมอท่านใด
ค่ะ
แบบการันตีได้นะฮะอ่ะสุดท้ายแล้วก็คือตัดสินใจผ่าไหม
ไม่ผ่าค่ะ ไม่ผ่า
เพราะผ่าต้องหยุดงาน
ก็อาทิตย์หน้านะคุณต้องมาผ่าโอ้โหทำไงอะ แต่ปวดทรมานค่ะนอนก็นอนไม่หลับพลิกก็ไม่ได้
อืม อืมยืนทำงานก็ไม่ได้
จะลุก ค่ะพอไปโรงพยาบาลระยะหลังๆเนี่ยที่ว่าหมอจะให้ผ่าไปโรงพยาบาลแฟนต้องจับขายกให้ขึ้นรถเข็นนะคะ
อ๋อ
มันยกเองก็ไม่ได้โอ้โหปวดมากแบบ
หมดสภาพแล้ว
ตอนดึกตื่นมามันนอนไม่หลับเลยนะคะตอนดึกตื่นมา
เอาแล้วทำไมถึงไม่ผ่า
มันกลัวเขาบอกผ่าแล้วก็ไม่ดีแล้ว10 ปีก็ต้องผ่าออกผ่าแล้วผ่าอีกโอ้โหกลัวมากเลยก็เลยแบบ คุณสะอาดภักดีการนะคะ
ครับ
เขาก็ มาสมัครบิมเนี่ยค่ะของเราบริษัทอิชไลเนี่ยไปแล้วเสร็จแล้ว
อืม
เขาแฟนน่ะเขาเป็นไส้ติ่งเขาไปผ่าไส้ติ่งมาแต่ในคุณสะอาดก็ขายโอเลี้ยงเนาะไปถึงหน้าร้านก็เล่าให้ฟัง ว่าของเราเนี่ยดีนะบิมเนี่ยค่ะ
อืมอืมอืม
แฟนก็เป็น หนองค่ะเป็นหนองตรงแผลผ่าไส้ติ่งอะค่ะ
ครับ
ก็เลยให้ แฟนกิน อะไรนะกาซิเนีย
อ่าสีเขียว
สีเขียว พอแฟนกินสีเขียวมันเป็นหนองออกมาตรงแผลเย็บอะค่ะเสร็จแล้วเขาหนองเขาหาย
เออ
หนองเขายุบเราก็เอ๊ะ แฟนกินไอ้สีเขียวนี่หนองยุบหายเนาะเอ้ยเรากินเข่ามั่งมันก็คงจะหาย
อ่า
ก็คิดในใจว่ามันมีไหมไอ้ที่ข้อเข่ากินแล้วหายเขาก็มีก็เอามากินพอกินได้
ก็ไปลองกิน กินสีอะไร
สีชมพูค่ะ
อ๋อเขาแนะนำให้กินสีชมพู
2 เม็ด ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
พอกินไปประมาณ อาทิตย์หนึ่ง
อืม
ไอ้ที่เราปวดทรมานอยู่มันก็เบาปวดลง เบาปวดลงมันเบาปวดจริงๆอาทิตย์เดียวค่ะ
อืม อาทิตย์เดียว ทานวันละ
2 เม็ดเช้า
2 เม็ด
ก่อนอาหาร2 เม็ดแล้วก็ก่อนนอน2 เม็ด
อ๋อวันละ4 เม็ด
4 เม็ดจ้ะ
อ่าฮะ1 สัปดาห์ผ่านไป
1 สัปดาห์ผ่านไปไอ้ที่ปวดอยู่ก็เบา
อืม
แล้วก็ทานต่อไปเรื่อยๆพอหมดกระปุกไอ้ที่มันบวมอยู่เขียวๆเป็นเส้นที่หัวเข่านะคะ
อืม
มันก็ยุบ
อืม
ตอนนี้ก็ทานตัวนี้ตัวเดียวเลยbimสีชมพูอย่างเดียวเลยยาหมอไม่เอาแล้วไม่งอแล้วค่ะ
เลยเริ่มเชื่อเลย นี่ทานมานานเท่าไหร่แล้วฮะ
ก็ตั้งแต่เดือนมิถุนา
มิถุนาปีนี้
ค่ะ ค่ะ
สีชมพูมาต่อเนื่องเลย
ประมาณ ใช่ค่ะ
ไม่ได้หยุดไม่ได้เปลี่ยนเลย
ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
โอ้อ่ะอาจารย์จะช่วยตอบยังไงดีครับ
จากนี้ไป ผมคิดว่าควรจะต้องเปลี่ยนละ มันหายแล้วนี่ ถ้าถอยออกนะครับถอยสีชมพูออก เอาเป็นว่าเช้า1เม็ดก่อนนอน1เม็ดพอ นะถ้ายังดีอยู่
อืม
ตอนเช้าสีชมพูไม่กิน
อืม
มากินสีเขียวแทน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อจะให้ร่างกายนี่สร้างภูมิต้านทาน
ครับ
เมื่อให้ติดเชื้อง่ายนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้มันไม่หายแล้วละเอ้ยมันหายแล้วไม่เป็นไรแล้ว
อ่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทานอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วหลังจากถ้าหากว่ามันยังดีอยู่เปลี่ยนเป็นสีเขียวเลย
ค่ะ
ก็ยังได้นะครับ
อืม อ่า
นะฮะก็อยากจะให้แนะนำตรงนี้แต่ทีนี้ แล้วถามว่ามันดีขึ้นอย่างไรพวกเราผมนั่งอยู่ตรงนี้คงจะตอบได้แล้วล่ะ
ครับ อ่า
เพราะมันเหมือนกันทุกรายนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่ทางบ้านที่ดู TNN 2เนี่ยนะครับก็ขออนุญาตอธิบาย กราฟตรงนี้อีกนิดหนึ่ง ในจอทีวีเราจะเห็นว่ามี ถ้าใครที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม เม็ดเลือดขาวก็จะมีการหลั่งสาร3ตัวเยอะเกินไป
อืม
TNF alpha interleukin 6 interleukin 17 นะครับหลั่งมากกว่าปกติ ก็เกิดนี่คือภาวะ ภูมิคุ้มกัน มากเกินไป
อ่าฮะ
นะแพ้ภูมิตัวเองนะครับก็ทำให้เกิดอาการอักเสบนะตามข้อเข่านะครับ
ครับ
ไอ้บิมของเราสีชมพูจะลดการหลั่งสารทั้ง3อย่างชัดเจนนะครับถ้าเรากิน4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วันลูกศรชี้
อืม
คือตัวที่ลดลงไปของสารทั้ง3นะครับเอามาดูกันชัดๆนะครับเมื่อเปรียบเทียบกัน ระหว่างคนที่กินแคปซูลแป้ง เป็นตัวควบคุม กับกินแคปซูลสีชมพู
ของจริง
ของจริงนะครับนี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับปกติไม่มีการลด แต่พอเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลสีชมพูในเวลาเดียวกันจะนะฮะจะเหลือแค่นี้ interleukin 6ก็เหลือแค่นี้ interleukin 17ก็เหลือแค่นี้ เมื่อมันลดลงตัวที่ทำโจมตีข้อเข่าเราทำให้เกิดอาการอักเสบมันลดลง
ครับ
อาการของเราก็ดีขึ้น
อืม
อาการปวดของเราก็หายไปแล้วนี่คือสิ่งที่เราพบเห็นในวันที่
15 วันเท่านั้น
15 วันนะครับเพราะฉะนั้นแคปซูลเนี่ยถ้า15
อ๋อ
วันแล้วมันยังไม่ได้ผลนะ
ครับ
โอ้อาการนั้นต้องซีเรียสมาก
ถือว่ารุนแรง
กินน้ำมังคุดช่วยนะกินน้ำมังคุดช่วย
อืม
โอเคครับทีนี้ลดลงตรงเนี้ย ทั้ง3ตัวลดลงนะ อาการ ความรุนแรงของการแพ้ภูมิตัวเองก็ลดลงนะครับอย่าง กรณีข้อเข่าอักเสบอาการอื่นๆที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับก็เป็นต้นตอเดียวกันมันก็จะหายไปด้วย
ครับ
ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เมื่อทั้ง3ตัวเนี่ยมันหลั่งเยอะเกินไปในคนที่มีการอักเสบอยู่นะมีเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดอักเสบ
อืม
ในขณะที่มันทำให้เกิดอาการอักเสบนะมันทั้งตัว interleukin TNF alpha และ interleukin 17 มันยังเป็นตัวที่ทำให้มีการย่อยสลายกระดูกต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆเนาะนะฮะที่อาจารย์
อืม ที่อักเสบนะฮะ
นำภัยกับ อาจารย์สิริวัลพยายามพูดเพราะนั้นมันอาการมันก็ทุรนทุรายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้น2ตัวเนี้ยต้องลดลงมาทันที
ครับ
ให้มันรวดเร็วอาการถึงจะหาย
อืม
เวลาที่เราไปกินยาแก้ปวด
ครับ
เราไม่ได้ลด2ตัวนี้นะครับ เราลดอาการปวด
ที่ปลายเหตุ
ที่ปลายเหตุแต่สอนตัวนี้มันยังอยู่มันก็ทำลายของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆอาการก็หนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม ครับ อืม จนวันหนึ่ง
แต่เรา ต้องกินยามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะ
อืม
จนวันหนึ่งยาก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
ครับ
นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ทีนี้พอเราเปลี่ยนมากินแคปซูลสีชมพูปั๊บลดเลย2ตัวนี้ต้นเหตุมันหายไปแล้วอาการที่มันจะทำให้ทวีขึ้นมันก็ไม่มีแล้ว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยชัดเจนนะครับชัดเจนแต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วไม่ต้องแล้วนะไม่ต้องไปกินไม่
อย่างนี้อนาคต เปลี่ยนมาเป็น
ครับเปลี่ยนเป็นสีเขียว
สีเขียวแทน
นะ
ถ้าอย่างนี้ไม่เจ็บไม่ปวดแล้วอนาคตยังต้องเปลี่ยนข้ออีกไหมฮะ
ก็เท่าที่เห็นอยู่ก็คงไม่ต้องเปลี่ยนเนี่ยคนที่เขา พยายาม ที่เขาต้องเข้าไปผ่านะครับ
ครับ
3 ปีแล้วเขาหลังก็ไม่เห็นไปเลยก็ปกตินะฮะก็ปกติดี
อืม อืม อืม
ครับ
ดีไหมฮะ
ดีค่ะแต่เวลาปวดมากๆนี่ร้าวถึงกระดูกหลังเลยนะคะหมอ
ครับ
อ๋อครับ
ตอนนี้กระดูกหลังก็ไม่ปวดแล้วใช่ไหม
ปวด ไม่ปวดแล้วค่ะหายค่ะ
ไม่ปวดแล้วทำงานได้ตามปกติแล้ว
ปกติค่ะ
ครับ
ตำได้อร่อยขึ้นไหมฮะ
ก็
อร่อยขึ้นได้หลายครกแล้ว
ถื อโอกาสว่าคนเป็นกระดูกทับเส้น
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ช่วย
อ๋อ
นะฮะชัดเจน
อ่าฮะเอาล่ะ
ยืนตำได้หลายครก
ด้วยอาการที่ไซเดียวกัน
ยินดีด้วย